อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินอะไรคะ
หมูปิ้งข้าวเหนียว
ปิ้งข้าวเหนียวค่ะ ใครซื้อให้คะ
ไม่
ไม่เหรอคะ นอกจากข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมีน้ำอะไรอีกคะ มีนมเย็นสีชมพูอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็มีอะไรคะซูชิค่ะ
ไม่
เดี๋ยวแม่จะถ่ายตอนเด็กน้อยกินวาซาบิ จะรู้สึกยังไงจะทำหน้าวู้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว
เอาทำไมล่ะ พี่บัว
แม่จะถ่าย
พี่บัว
แม่จะถ่ายหนูกินวาซาบิ
เดี๋ยวพี่ภูคอยถ่ายน้องตอนกินวาซาบิเลยนะ
แล้วเราขอกินด้วย
เออแม่จะถ่ายอ่ะถ้าถ่ายทีละคน ว่าตอนกินวาซาบิแต่ละคนจะเป็นยังไงแม่ด้วย
หนูกินนิดเดียวนะ กลัวเผ็ดแม่ด้วยใช่ไหม
เออดูหน้าตาแต่ละคนตอนกินวาซาบิ
แม่ด้วย
เออ
มันจะถ่ายให้แม่เอง
เออเอาแค่นี้นะคะ
ว่าแม่จะทำอย่างนี้จะทำร่างอย่างนี้ด้วย
บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้คือ
แม่แม่
ตอนนี้คือแม่ขับรถ แต่ว่าแม่ไม่ได้มองกล้องแม่ถ่ายทั่วทั่วไปเพราะแม่ต้องมองถนนในการขับรถนะคะแค่นี้นะคะ
แม่
จ้า